สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิวทุเรียนกันนะคะ เรามาดูทุเรียนหมอนทองที่เรามาเอามาเมื่อวานนี้ ทุเรียนหมอนทองระยองมาดูเนื้อกันค่ะ มาดูเนื้อกันเลย เนื้อตัวนี้ เหลืองแต่สี โทรศัพท์มันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ไม่รู้ว่าเป็นที่สีโทรศัพท์ไหม ไม่ค่อยเด่น เพื่อนๆดูมันไม่ค่อยเด่นนะคะ แต่คือสีมันก็พอได้นะ มันก็กรอบนอกนุ่มใน ได้ไหมคะ อาจจะเป็นสีที่กล้องโทรศัพท์นะเพื่อนๆ แต่ของจริงมันเหลืองนะคะ เหลืองมากด้วย ดูสีค่ะ ดูสี ดูสีน่ากินมาก แน่นๆ ตัวนี้เป็นกรอบนอกนุ่มในนะคะ หอม หอมมากเพื่อนๆ ของระยอง หมอนทองระยองหอม ถ้าใครชอบประมาณนี้อร่อย กรอบนิดๆ เนี่ยค่ะ ดูเปียกปะ
ครับ ครับ น้องไปซื้อมา
เห็นชัดไหม กรอบค่ะเพื่อนๆ อร่อย หอมด้วย
หอมไหม
กรอบมะ
มัน
กรอบหอม
หอมนะ มันบอก เดี๋ยวซื้อแล้ว อันนี้มันหอม
ใช่ค่ะ
ระยองมันจะหอม
หอมจริงๆ หอมแล้วมันๆ แบบ คือมันได้อะ ชอบประมาณนี้โอเคเลยค่ะ ของระยองจะอร่อย อร่อยจริงๆ
เนื้อไก่
ไม่เละ
เนื้อไก่ เนื้อไก่ฉีก
เนื้อไก่ฉีก มีคนเขาบอกว่าเนื้อไก่ฉีก ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมารีวิวใหม่